ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนส Sirichaisuttikorn นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office 101 PODx Podcast นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คืออย่าอ้างว่ายุ่งจนไม่มีเวลานะครับ จะมีคุณหมอคนหนึ่งครับ ชื่อว่าพักยอนซอนนะครับ เป็นศัลยแพทย์ผู้ได้รับสมญานามว่าหมอบ้านนอกนะครับ ชีวิตในแต่ละวันของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งมาก เพราะว่าต้องจัดรายการวิทยุ 2 ชั่วโมงในช่วงเช้าของทุกวัน มีรายการประจำทางสถานีโทรทัศน์ทุกวันอาทิตย์ และเป็นคอลัมนิสต์ประจำของหนังสือพิมพ์นิตยสารรวมทั้งหมด 15 คอลัมน์ และยังต้องเดินทางไปบรรยายทั่วประเทศเฉลี่ยเดือนละ 30 ครั้ง วันเสาร์ต้องตรวจรักษาคนไข้ที่รักษาอันดงซึ่งเป็นอาชีพหลัก เพราะว่าเขาเคยเหมือนกับว่าเขาเคยสัญญากับเพื่อนเก่าไว้ว่าทุกปีที่ท่านเขียนหนังสือ 1-2 เล่ม แล้วก็จะไม่ใช่หนังสือทั่วไปนะแต่เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาละเอียดและก็ลึกซึ้งขึ้นระดับเป็นหนังสือขายดีกับทุกเล่ม คราวนี้เราลองมาดูพฤติกรรมของเขาว่าทำไมคนคนหนึ่งในเวลา 1 วันสามารถทำอะไรได้เยอะมาก ในขณะที่คนบางคนอ้างว่าวันหนึ่งสามารถผลิตงานได้ประมาณ 1-2 ชิ้น หรือว่าอาจจะมากกว่านี้อันนี้ก็แล้วแต่ ทั้งที่เวลาของเราก็ประมาณ 24 ชั่วโมงเหมือนกัน มีคนเคยบอกว่าคนที่ยุ่งจนไม่มีเวลาเขาจะบอกว่าเวลาที่มีในแต่ละวันของเขาก็คือ 23 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สามารถจัดการเวลาได้ แล้วก็วางแผนตารางงาน to do list ของแต่ละวันได้ เขาจะบอกว่าใน 1 วันมี 25 ชั่วโมง อันนี้ก็ลองกลับไปคิดดูนะครับว่าประโยคนี้มันสามารถตีความออกมายังไงได้บ้างนะเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูที่คุณหมอพักนะครับ เคล็ดลับของเขาคืออะไร ทำไมคนคนหนึ่งสามารถทำงานยากๆได้มากถึง 4-5 งาน แถมยังมีเวลาอ่านหนังสือ คิดวิเคราะห์งานอย่างเฉียบคม ทั้งทำงานหลายๆอย่างในเวลาคราวเดียวกัน มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูบทสัมภาษณ์ของเขากันนะเขาบอกว่าเขากำหนดเลยว่าก่อนเวลา 0 นาฬิกาในปี 2000 ก็คือเหมือนกับแบบว่าเริ่มต้นปีใหม่อ่ะเขากำหนดว่าเขาจะเลิกอยู่ 5 อย่างก็คือเหล้าบุหรี่การตีกอล์ฟแล้วก็กิจกรรมนันทนาการและการพนันในบรรดา 5 สิ่งนี้บุหรี่เป็นสิ่งที่เขายังทำไม่ค่อยได้อาจจะมีกลับไปดูดบ้างแต่ก็แบบยังเลิกไม่ได้เด็ดขาดเขาบอกว่าพอเขาเลิกดื่มเหล้าไม่ตีกอล์ฟไม่สนใจกิจกรรมนันทนาการเวลาในชีวิตก็เหลือมากมายคือเหมือนแบบกลายเป็นคนมีเวลาเยอะขึ้นมาซะอย่างนั้นเขาก็เลยมีเวลาที่จะสามารถ manage เวลากับสิ่งที่เขาเคยทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์พวกกิจกรรมนันทนาการต่างๆอาจจะไปเที่ยวไปเล่นไพ่กับเพื่อนหรือว่าการไปตีกอล์ฟซึ่งก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับก็คือเขาตัดออกหมดเลยเสร็จแล้วคราวนี้คุณคิมรันโดที่เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าเมื่ออ่านบทสัมภาษณ์แล้วอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเขารู้สึกเหมือนถูกค้อนตีหัวอย่างจังคำพูดหนึ่งที่เขาเกลียดมากที่สุดก็คือไม่มีเวลาทำไมคนชอบพูดว่าไม่มีเวลาตามคำพูดของคุณหมอพักยอนซอนนะครับเขาบอกว่าเราใช้เวลาที่มีค่าไปกับกิจกรรมนันทนาการต่างๆหรือไม่ก็ดื่มเหล้าตีกอล์ฟหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มันสามารถเรียกว่ากิจกรรมนันทนาการได้อย่างเช่นสมัยนี้ก็อาจจะเป็น ดู YouTube เล่นเกม หรือว่าดู Netflix ดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ากิจกรรมนันทนาการทุกอย่างมันไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราสามารถหาประโยชน์จากมันได้อยู่ที่ว่าเราจะหาประโยชน์จากมันได้มากแค่ไหน แล้วก็มันมีประโยชน์กับเรามากแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าคุณดูหนังอย่างเงี้ย มันก็จะมีหนังบางเรื่องที่ให้แต่ความ entertainment ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีหนังบางเรื่องที่ให้ข้อคิดแล้วเราก็สามารถคิดตามไปด้วยนะครับ อันนี้คือการเลือกเสพคอนเทนต์ว่าเราจะเสพในรูปแบบไหนนะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าทุกคนมีโจรขโมยเวลาอยู่ในตัวเอง ถ้าไม่จับโจรขโมยเวลาให้ได้ ก็เป็นไปได้ยากที่เราจะสามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ คราวนี้เวลาในแต่ละวันเราก็ต้องมาดูแล้วว่าลองสังเกตตัวเองดูครับว่าแต่ละวันนะเราหมดไปกับอะไรนะครับ เวลาในแต่ละวัน เราอาจจะมองเห็นว่ามันจะมีเพื่อนของเราบางคนหรือว่าคนที่เรารู้จักอ่ะจะรู้สึกว่าทำไมเขาทำอะไรได้แบบเยอะจัง เขาบริหารจัดการงานเวลายังไง แล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ทำไมมันรู้สึกว่าเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนมองจุดแรกก็คือคนอื่นสักนิดนึง แล้วกลับมามองจุดใหญ่ของเราว่าแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับอะไร แล้วอะไรที่ไม่มีประโยชน์เราอาจจะสละทิ้งไปบ้างก็ได้นะครับ ใครที่ฟัง EP นี้มาถึงตอนนี้อาจจะคิดว่าบางทีชีวิตก็ต้องการความ entertainment ไหม หรือว่าบางทีชีวิตก็อาจจะต้องไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตึงเกินไป อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะครับ มุมมองแต่ละคนอาจจะต้องการความ entertainment ในตอนนี้ก็ได้ อาจจะต้องการเยอะด้วยอะไรเงี้ย ไม่อยากเครียดไม่อยากอะไร อยากใช้ชีวิตสบายๆทำงานไปเรื่อย แต่ผมคิดว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างต้องใช้เวลา ต้องเหนื่อยแล้วก็ลงแรงไปประมาณนึงก่อน แล้วเราค่อยไปสบายวันหน้าทีเดียวอะไรประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกเสียเวลาในแต่ละวันมากเกินไปก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ตาม Office 101 PODx Podcast ครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ